อีช้างน้ำ อีดำตับเป็ด
อ่าฮะ
อีถังแก๊ส
อ่า
อีผิวถ่าน กลายเป็นว่าเราเป็นรูปร่างอัปลักษณ์หรือเปล่า แล้วมีจุดพีครู้ไหม
อืม
มีเพื่อนอะ ตีเรา เพราะคิดว่ามันเล่นได้ คนมันโดนทุกวัน
อืม
คนมันโดนทุกวันมันช้ำ มันช้ำ มันเจ็บ มันแบบ พอมันโตมา มันเป็นแผล มันยิ่งทำให้มัน strong ขึ้น แบบแบบมีกำแพง
ค่ะ
การที่เราเจอกันทักกันว่าอ้วนขึ้นปะเนี่ย ผอมขึ้นปะเนี่ย ดำขึ้นปะเนี่ย ถ้าไม่รู้ว่าจะทักอะไร ก็ไม่ต้องพูด แล้วก็ยิ้มรับ แล้วก็เดินหนีไปค่ะ แค่นั้นพอ สวัสดีค่ะ ดอลลี่ ดลพรประสาทกิจค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าริริดอลลี่ค่ะ เมื่อก่อนค่ะเคยเป็นหนูน้อยอ้วนดำไม่สวยแต่ตอนนี้ค่ะ สวยสับมั่นใจขยี้ใจผู้ชายทั่วโลกค่ะ
หมุน สวัสดีครับมาพบกับรายการหาพูดหาทำรายการที่หาอะไรมาพูดและหาอะไรมาทำสำหรับรายการหาพูดหาทำเทปแรกในวันนี้เรามีสาว plus size ที่เคยถูกบูลลี่มากว่า ยี่สิบห้า ปีเขาเคยถูกด่าว่าอีอ้วนอีดำอีถังแก๊สและอีกทั้งเขาเคยถูกตีมาด้วย เขาจะมีความรู้สึกกับเรื่องราวนี้ยังไงและเขาจัดการกับปัญหานี้อย่างไรอย่ารอช้าเราไปคุยกับเขากันเลย
วู
สวัสดีครับพี่โดนเป็น
้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้พี่โดนแนะนำตัวหน่อยว่าพี่โดนชื่ออะไรมาจากไหนทำอะไรอยู่ตอนนี้
ดนนะคะ ดอลลี่ ดลพรประสาทกิจ ตอนนี้นะคะ เป็น content creator ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็รับงานรีวิว แล้วก็รับงานนางแบบบ้างปะปาในโซเชียลมีเดีย
พี่โดนน่ะเคยโดนบูลลี่ไหม
เคยสิใครจะไม่เคย ใครไม่เคยคือเชยค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่โดนเคยโดนบูลลี่อะไรมาบ้าง
โอ้โห หลักๆเลยคือ อีช้างน้ำ อีดำตับเป็ด
อ่าฮะ
อีถังแก๊ส
อ่า
อีผิวถ่านทุกอย่าง
อ่า
เพราะว่าสมัยเด็กๆเนาะเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอะผิวแบบเรา
ค่ะ ค่ะ
ไซส์แบบเราเขาไม่นิยมเนาะเขาไม่นิยมเลยเราเราก็เลยจะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวตลกเราด้วยความโดนเป็นคนสนุกสนาน
อ่าใช่ อือฮึ
มันเลยคิดว่าเป็นโจ๊กของทุกคนอะไรเงี้ย ก็เลยโดนโดนหนักมาก
อ่า งั้นก็แปลว่าพี่โดนอ่ะโดนบูลลี่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่อนุบาล
โห
อนุบาล แล้วมีจุดพีครู้ไหม
อืม อะไรอะพี่
ตอนป ห้า น่าจะตอนป ห้า ป หก ที่จำได้ก็โดนบูลลี่หนักมาก
อือฮึ
อันนี้แบบ secret มาก จะแบบไม่ค่อยมีใครรู้ พอป ห้า น่ะโดนล้อหนักหนักหนักมากจนเราแบบไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถึงขั้นอ่ะมีเพื่อนอ่ะ
ค่ะ
ตีเรา เพราะคิดว่ามันเล่นได้ ตูดอย่างเงี้ย ตูดอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
ตีได้ตีแต่เฮ้ยเพื่อนผู้ชายนะ
งั้นก็แปลว่ามันนานมาแล้วใช่ไหมพี่ปอน
มันนานมาแล้วปปห้าปห้าปหก
โอ้โห
ซึ่งเราคิดว่าเราอ่ะกลายเป็นว่าเราเป็นรูปร่างอัปลักษณ์หรือเปล่า รู้ไหมทำอะไร
อ๋อทำยังไงอะ
ล็อกห้องน้ำ
ว้าว
แล้วก็มองเป็ดโป แล้วก็อยู่ในห้องน้ำอยู่ชั่วโมงหนึ่งกำลังจะหยิบเป็ดโปขึ้นมากิน
กินเข้าไป
จะกินเป็ดโป
โอ้โห
เครียดร้องไห้อยู่ในห้องน้ำอยู่หนึ่งชั่วโมง บุญบาปเหมือนทำบุญมา ฉันทำบุญมา ฉันมีบุญทำไมรู้ไหม คุณย่ามาเคาะประตู
คุณย่าอ๋ออันนี้คือที่บ้านใช่ไหมพี่
คุณย่า ที่บ้านที่บ้านที่บ้านเออมันไม่ไหวแล้วนึกออกแบบมันมันแบบเฮ้ยเราเราน่าเกลียดหรือเปล่าเราไม่สวยเพราะเพื่อนเพื่อนเราในกลุ่มทุกคนอ่ะได้ถือป้ายโรงเรียนได้ถือป้ายกีฬาสีแล้วเราเราแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เคยถืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อือหือ อ่าอ่า ค่ะ
ก็นั่นแหละเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าบันดาวมาก
อือหือ
แล้วก็โดนบูลลี่โดนบูลลี่โดน everything ชิงกาเบลที่เขาจะแบบ
อือหือ
เราดูถูกเราได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาไทยก็คือการดูถูกกันการเหยียดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม งั้นก็แปลว่าสมัยเนี้ยพี่ก็ยังโดนโดนอยู่เหมือนกันแต่
โดนโดนแต่ไม่แต่ไม่บ่อยเท่าเมื่อก่อน
อ่าแต่พอมีโซเชียลแล้วอะโดนเรื่องไซเบอร์บูลลี่ไหม
สมัยเรียนเอารูปเราไปตัดต่อ เอารูปเราที่ที่ไม่สวยอะที่ฟันเหยินไม่สวย แล้วก็ไปตัดต่อใส่แบบโจ๊กโจ๊กอะแล้วก็คือคนมันโดนทุกวัน
อือหือ อืม
คนมันโดนทุกวันมันช้ำมันช้ำมันเจ็บมันแบบ
อืม
พอมันโตมามันเป็นแผล พอเป็นแผล
อ่าเป็นแผลในใจ
เป็นแผลในใจแล้วมันมันยิ่งทำให้มัน strong ขึ้นแบบแบบมีกำแพงแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นในการที่แบบว่า
ค่ะ อือหือ
เฮ้ยแล้วกูจะยอมให้โดนบูลลี่อย่างนี้ต่อไปไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหม มันก็มีจุดเปลี่ยนที่แบบพอโตขึ้นมันก็จะมีจุดเปลี่ยนที่ว่าเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ อ่าใช่
เราต้อง push ตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พี่เปลี่ยนอะไรบ้างแล้วแบบอะไรที่ทำให้เปลี่ยน
จุดเปลี่ยนก็พอทำงานเรียนจบทำงานเราก็เห็นว่าเออในบริษัทเนี่ยคนสวยๆดูดีขึ้นเยอะ
อ่า อ่าใช่
อย่างหนึ่งเลยก็คือเพื่อรูปลักษณ์ในการทำงานที่บริษัท
อืม
แล้วช่วง peak เลยเนี่ยช่วงอายุยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอ่า
ยี่สิบห้าเรามาเป็นสาวรำวง
ว้าว
แล้วก็คือออกเที่ยวออกตะเวนลาตีนหนึ่งแล้วก็เราก็นู่นนี่นั่นแล้วก็ตอนนั้นคือผอมลงแล้ว
เลิศ เลิศ
แล้วก็ไปเข้าสารใช่ปะเอ๊ะทำไมหนุ่มสองคนนั้นเขาตามเราไม่หยุดเลย
หนุ่มสองคนนั้นเป็นฝรั่งหรือคนไทย
เป็นฝรั่งค่ะ
ว้าวเทสฟอร์ดนะเนี่ย
เป็น black guy เป็น black guy เขาตามเขาเต้นเขาตามเขาเต้น
เออ เออ
แล้ว <laughs> ก็เป็นก็เป็นช่วงแรกที่เขาเอาเป็นผู้ชายคนแรกในชีวิต
อ่า
ที่เข้ามาจีบเราเต้นเต้นเต้นแล้วเขาก็แบบเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วคือ คือเราไม่ได้ชอบผิวสีนะตอนนั้นนะแต่สำหรับเราเรามองว่าเพื่อนอะชอบอยู่แล้วเพื่อนบอกว่ามึงคนเนี้ยไม่แย่คนเนี้ย
ค่ะ อืม
ดี คุยไปคุยมาเป็นนักศึกษา
อืม
เรายี่สิบห้าเขาเป็นนักศึกษาดี
อืม
ก็คือดีลกัน
อ่า
แล้วหลังจากนั้นมาก็เลยแบบอ๋อถ้าเรามา test ไทยไม่ได้
ก็ไป
ไป test ฝอ
อื
แล้วตอนนั้นอ่านด้วยความที่โดนก็มีแม่ริริเป็นไอดอล
ม อ่าแม่รี
แม่ริแม่บิยอนเซ่แม่นิกกี้เป็นไอดอล
อ่า
เราจะมาผอมทำไม เราจะมาแบบ
อืม
Korea ไม่ได้ เราก็ต้องแบบไปสิมุ่งตรงส่งนอกไปสิถูกไหม
อ่า ใช่เราไปเวนั้นไม่ได้เราก็ต้องไปอีกเวหนึ่งที่เราแบบว่าเราไปได้ง่ายกว่า
เรา ใช่ ได้ง่ายกว่าคือเขาเรียกว่าทำให้เราไบเอาออกมาว่าแบบว่า
ถูกต้องไหม อ่าฮะ
ว่ามีความมั่นใจในจุดในสีผิวเราในไซส์เรา
อ่า
เรารู้ว่าเราไม่สามารถผอมได้ ห้าสิบห้ากิโลแน่นอนแล้วก็มันก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ว่าพอเราเป็นแบบนี้แต่งตัวแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้ก็มีความแบบผู้ก็แบบ
อืม ค่ะ เข้ามา
เข้ามาที่หนึ่งเข้าไม่หยุด
ดีจังเลย
แบล็คเข้าไม่หยุด
พี่คิดยังไงกับสังคมไทยที่ ความรู้เกี่ยวกับ beauty standard ณตอนนี้
อืมถ้าเป็นยุคใหม่คน gen เราอะทุกคนเข้าใจแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นยุคเก่าๆต้องต้องเข้าใจว่ายุค Gen X Gen แบบ Baby Boom เขาคงแบบก็มองว่าหนึ่งแต่งตัวเรียบร้อยหุ่นหุ่นตัวเล็กๆมันน่ารักมันดูเรียบร้อยเพราะว่าคนอย่างไซส์เราอะใส่เสื้อยืดเรายังโป๊เลยเขาก็จะมองว่าไม่เรียบร้อยเขาก็เขาก็อาจจะมองว่าไม่สง่าไม่สวยแบบอย่างที่เขาที่เคยเห็นในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาตัวเล็กน่ารักผอมๆขาวๆอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม อือฮึ อ่า อ่าพี่คิดว่าหุ่นพี่อะมันเป็น beauty real size ไหม
real มากเราผอมเราไม่สวย
ใช่
นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าณวันนี้ตรงนี้หุ่นตรงนี้ก็คือสวยก็คือ
อ่า อือฮึ
real size beauty มาก
พี่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังบูลลี่อยู่
ๆให้พูดกับกล้องเลยได้ไหม
ใช่พูดเลย
พูดกับเขาเลยใช่ไหมคะ
พูดออกมาจากใจเลยค่ะ
ออกมาจากใจก็ฝากถึงที่คนยังบูลลี่คนอื่นแซวคนอื่นที่ที่ใช้คำว่าแซวคนอื่นประจำอย่างเงี้ยค่ะอยากจะบอกว่าแบบมันทั้งลักษณะร่างกายหน้าตาผิวพรรณมันเป็น standard ของจิตสำนึกคนอยู่แล้วว่าไม่ควรพูดถึงการที่เราเจอกันทักกันว่าอ้วนขึ้นปะเนี่ยผอมขึ้นปะเนี่ยดำขึ้นปะเนี่ยจะบอกว่าทางระดับสากลอย่างเงี้ยเขาไม่มีอะค่ะแค่เจอหน้ากันแล้วก็ทักกันว่าเออสบายดีไหมงานเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะทักอะไรก็ไม่ต้องพูดแล้วก็ยิ้มรับแล้วก็เดินหนีไปค่ะแค่นั้นพอ
เห็นว่าพี่ดนอ่ะมีผู้ติดตามเยอะ
พูดไปหาว่าเมาส์แต่จริงๆแล้วใน Facebook ก็มีประมาณ สี่พันเก้าร้อย แล้วแล้วก็
โอ้โห
ใน TikTok ตอนนี้ก็ประมาณ แปดพันเก้าร้อย ค่ะ
แล้วผู้ติดตามอ่ะส่วนมากเป็นกลุ่มไหน
อืมอืม
อะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องยอมรับแรกๆคือเราก็ไม่สาย plus แล้วเราก็ดูเซ็กซี่
ค่ะ
อ่ะก็จะมีหนุ่มๆจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้ก็สาวๆสาวๆเยอะมากสาวๆดู
อืม สาวๆแบบไหน
สาวๆแบบอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็น plus size
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไม่มีความมั่นใจแล้วเราดีใจมากเวลาเราอ่านคอมเมนต์เนี่ยแล้วเราเขาแบบว่าโอ๊ยหนูอยากมั่นใจเหมือนพี่ทำยังไงพี่แต่งตัวแบบนี้ทำยังไงถึงแบบกล้าเต้นแบบพี่คะพี่มี
อืม
trick ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่แต่ผู้หญิงมาถามเราเราไม่รำคาญเราตอบทุกคอมเมนต์เลยนะที่เราเห็นนะเพราะว่าเรารู้สึกดีใจแทนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นแรงบันดาลใจให้คนในการแบบลุกขึ้นมากล้าทำมากขึ้นจากที่แค่แบบถ่าย
อืม อ่า ค่ะ
TikTok ถ่ายแค่หน้าไงคน plus size ส่วนใหญ่แต่นี่คือเราทั้ง
อ่าฮะ
body เลยเราทั้ง
อ่า
ตอนหน้าสดเราไขมันกระเพื่อมเราเป็นรอยสิวเราเป็นรอยดำเราเป็นรอยแดงอะไรเราโชว์หมดเลยเพราะว่านี้แบบ real plus size ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ เมื่อกี้เห็นพี่พูดถึง TikTok หนูก็ได้ไปแอบส่องมาบ้างแหละแต่พี่ก็เต้นแบบแซบแซบแบบ
ค่ะ แซบยัวผู้ต้องแซบยัวผู้
ใช่ แบบหนูอยากให้พี่อะสอนหนูเต้นหน่อย
ได้ค่ะได้สอนเลยเอาเพลงไหนดี
ได้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าผลงานของพวกเราจะเซ็กซี่ขนาดไหนไปดูกันเลยวู้ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวของพี่ดลสาวสุดสวย ผู้มีความมั่นใจเกินร้อยที่เคยถูกบูลลี่มาก่อนก็สำหรับเทปหน้าจะเป็นใคร หรือจะเป็นเรื่องราวอะไรที่เราจะมาหาพูดหรือหาทำกันต่อไปก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายวู้